มาทำเมนูที่ทุกคนเรียกร้องกันมานะครับ ทะเลผัดผงกะหรี่สูตรเชฟจอมเองครับ มาเริ่มกันเลยครับ เตาะไข่ไก่ลงไปสัก2ฟองนะครับ แล้วก็ตีให้แตกให้หมดเลยครับ น้ำพริกเผาอีก2ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปเลย ตีน้ำพริกเผาให้เขาแตกตัวออกมาให้หมดก่อนนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมอีก1ช้อนโต๊ะเช่นกันครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะก็พอครับ พริกไทยป่นอีกเล็กน้อยครับ ตีให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ ผงกะหรี่อีกประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ นมสดอีก140มิลลิลิตรครับ ก็เป็นกระป๋องเล็กๆกันนะครับ แล้วก็ตีต่อเลยครับ เอาให้เข้ากันให้หมดเลยครับ แล้วก็พักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปทำในขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ เริ่มตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็กระเทียมสับลงไป ผัดให้เหลืองหอม กระเทียมสับเหลืองหอมดีแล้วครับ เชฟก็จะใส่ปลาหมึกลงไป200กรัมเลยครับ กุ้งสดอีกประมาณ100กรัมครับ หอมใหญ่ซอยลงไปอีกสักครึ่งหัวครับ ก็เริ่มผัดทุกอย่างให้สุกให้หมดเลยนะครับ เนื้อสัตว์ทั้งหมดเขาก็จะสุกง่ายอยู่แล้วล่ะครับ ขณะผัดกุ้งกับปลาหมึกก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไปเล็กน้อยนะครับ จะได้มีกลิ่นหอมที่เนื้อสัตว์ด้วย เมื่อเนื้อสัตว์สุกได้ที่แล้วก็ลงด้วยน้ำซอสที่เราทำรวมกันไว้เมื่อกี้นี้ครับ เทลงไปให้หมดเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปคนนะครับ รอจนกว่าน้ำซอสทั้งหมดเนี่ยจะเซ็ตตัวดีๆนะครับ น้ำซอสทุกอย่างเขาเริ่มเซ็ตตัวแล้วก็เริ่มข้นขึ้นแล้วนะครับ เชฟจะโรยต้นหอมซอยลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้งโอพริกชี้ฟ้าซอยครับ ก็เร่งไฟแล้วก็ผัดทุกอย่างให้สุกเร็วๆเลยครับตอนนี้ เท่านี้เองครับ เมนูเด็ด เมนูโดนก็เรียบร้อยแล้วครับ เตรียมข้าวสวยร้อนๆมาได้เลยนะครับ เมนูนี้ข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ